ขอต้อนรับนักเรียนทุกๆคนนะครับ สู่คลาสเรียนออนไลน์ วิชาบาฮาซามลายู เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ เราจะมาพบกันสำหรับ นักเรียนที่อยู่ในระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่1นะครับ ก็ขอทำการทักทายพวกเราด้วยกับ คำทักทายของชาวสวรรค์นะครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้เราเสียเวลา แล้วก็อยากจะให้การเรียนของพวกเราเนี่ยเป็นไปอย่างสนุกสนาน ขอให้พวกเราตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ ช่วยกันร้องตามนะครับให้สุดเสียงเลยอินชาอัลลอฮ์มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับพร้อมยังพร้อมแล้ว1 2 3
Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu, Ya Allah, kami menyembahmu. Ya Allah, hanya kepadamu kami pohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Kau kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai, dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu, Ya Allah, kami menyembahmu. Ya Allah, hanya kepadamu kami pohon pertolongan.
Tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Kau kurniakan nikmat kepada mereka, bukan jalan mereka yang dimurkai, dan bukan pula jalan mereka yang sesat.
Baiklah, Alhamdulillah hari ini kita akan mulai นะครับ วันนี้ขอต้อนรับนักเรียนทุกๆท่านสู่คลาสแรกในวิชาภาษามลายูสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะครับ เมื่อนักเรียนฟังวิดีโอนี้มาถึงขั้นตอนนี้ ให้นักเรียนหยิบใบความรู้วิชาภาษามลายูระดับชั้นป.1 ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนักเรียนจะเห็นรูปร่างของใบงานเหมือนกับที่ครูกำลังแสดงอยู่ในจอตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ เขียนชื่อให้เรียบร้อยในด้านบนนะครับ นักเรียนสามารถเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเมื่อเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนระดับชั้นให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นป.1/1 ป.1/2 หรือป.1/3 นะครับ และในลำดับถัดมาให้นักเรียนเขียนเลขที่ของนักเรียนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราพร้อมแล้วเราจะเริ่มเรียนกันเลย วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือ Hari อ่านออกเสียงพร้อมกันนะครับ Hari สำหรับผู้ปกครองนะครับ สามารถอ่านคำอ่านได้ในวงเล็บนะครับคำว่า Hari คำว่า Hari นั้นในภาษามลายูนะครับ มีความหมายคือคำว่าวันในภาษาไทยคำว่าวันเนี่ยนะคือสิ่งที่เราต้องเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความหมายโดยสรุปนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะใช้ชีวิตกันอยู่ 7 วันด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยเราทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า 1 วันในรอบสัปดาห์เนี่ย7 วันนะครับ ในภาษาไทยมีคำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ หรือวันพฤหัส แต่เนื่องด้วยกับคาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาภาษามลายูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการศึกษากันเกี่ยวกับวันในภาษามลายู เบื้องต้นนะครับให้นักเรียนรู้ก่อนว่า คำว่าวันในภาษามลายูเนี่ยคือคำว่า Hari ด้านบนนี้นะครับ อ่านเป็นภาษาไทยได้ว่า Hari Hari แปลว่าวัน นะครับไม่ยาก ทีนี้เราจะมาดูกันทีละวันเลยนะครับ วันที่หนึ่ง ออกเสียงพร้อมกันนะครับ Hari Isnin Hari Isnin นักเรียนต้อง ให้ความร่วมมือนะครับโดยเราอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกัน Hari Isnin มีคำอ่านนะครับแปลว่า วันจันทร์ นะครับออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะครับ Hari Isnin แปลว่าวันจันทร์ นะครับเข้ามาสู่วันที่สอง คือ Hari Selasa Hari Selasa หรือวันอังคาร ในภาษาไทย นะครับ ต่อมา Hari Rabu Hari Rabu อ่านง่ายๆนะครับ Hari Rabu Hari Rabu คือวันพุธ นะครับต่อไป วันที่4ในรอบสัปดาห์คือ Hari Khamis Hari Khamis คือวันพฤหัสบดี หรือใครจะอ่านว่าวันพฤหัสบดีก็ได้ นะเราไม่ซีเรียสกันแต่วันนี้ คำว่าวันพฤหัสบดีในภาษามลายู เขาใช้คำว่า Hari Khamis สำหรับผู้ปกครองที่ร่วมดูอยู่ด้วยนะครับ จะสามารถเห็นได้ว่าภาษามลายูในเรื่องเกี่ยวกับวันเนี่ยจะไปอ้างอิงหรือคล้ายคลึงกับวันในภาษาอาหรับเนื่องด้วยกับ อาณาจักรมลายูหรือแหลมมลายูเนี่ยได้รับอิทธิพลในหลายๆเรื่องจาก ชนชาติอาหรับนะครับต่อไปวันศุกร์ วันนี้ครูเชื่อว่าทุกๆคนรู้กันดีอยู่แล้วคือ Hari Jumaat ออกเสียงพร้อมกันนะครับ Hari Jumaat แปลว่าวันศุกร์ นะ5วันนี้ก็คือวันที่เราทำการเรียนกันได้แก่วันจันทร์ นะครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสและก็วันศุกร์ ต่อมาคือวันที่ทุกคนเฝ้ารอคอย คือวันที่พวกเราจะได้หยุดเรียนกันนะครับ ง่ายๆก็คือวันเสาร์นั่นเอง วันเสาร์นี่เป็นวันที่ผู้คนโปรดปราน นะวันเสาร์สามารถออกเสียงภาษามลายูได้ว่า Hari Sabtu ออกเสียงพร้อมกันนะครับ Hari Sabtu และสุดท้ายเป็น free day Free day หรือวันว่างๆของพวกเรา ที่พวกเราจะไม่ไปไหนพวกเราจะอยู่แต่บ้านของเรานั่นคือวันอาทิตย์ นี่คือการออกเสียงนะครับและการ เรียกวันต่างๆในภาษามลายูก่อนที่เราจะจบคลาสนี้ขอให้พวกเราทุกๆคนอ่านพร้อมกันนะครับ 1. Hari Isnin วันจันทร์ 2. Hari Selasa วันอังคาร 3. Hari Rabu วันพุธ 4. Hari Khamis วันพฤหัสบดี 5. Hari Jumaat วันศุกร์ 6. Hari Sabtu วันเสาร์ 7. Hari Ahad วันอาทิตย์ ก็มีเท่านี้แหละครับ ภาษามลายูเรียนไม่เยอะ แต่ขอให้พวกเราให้ความร่วมมือนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราจะได้ความรู้จากคลาสนี้ไม่มากก็น้อย วันนี้ ครู Wanmubeen เองขอจบการเรียนการสอน ในคาบเรียนวิชาภาษามลายูในรูปแบบออนไลน์ ครั้งแรกนะครับ ถือเป็นน้ำจิ้ม ให้พวกเราเนี่ย ได้ทำความคุ้นเคยกับการเรียนในรูปแบบนี้ และอยากให้พวกเราเนี่ยใช้เวลาในช่วงเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ทั้งนี้ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานพรให้พวกเรานะปลอดภัย จากโรคร้ายโควิดนี้ และหวังว่าอินชาอัลลอฮ์ เราจะได้กลับมาพบกันในเร็วๆนี้ครับ วะบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์